สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น phototherapy นะครับเป็น double ครับ ตัวส่องเด็กตัวเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็น DIXION L หนึ่งสามศูนย์นี่ของเป็นประเทศเยอรมันนะครับ จุดเด่นก็คือ cap สีเหลือง สีเหลืองเวลาเปิดไฟผมจะได้ตัดแสงเวลา คุณแม่นอนอยู่ข้างๆเตียงครับจะไม่โดนตัวนี้เป็นชาร์จนะครับเป็นชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปิด สำหรับให้ ตัวน้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็คือจุดสำคัญคือตรงนี้เป็นสายเข้าสองเส้น สายเข้าตัวบน อันนี้เข้าตัวล่างครับตัวล่าง ตรงนี้เป็นสวิตช์ ปิดเปิดเครื่องครับเปิด อันนี้ไฟจะเลี้ยงเข้ามาในตัวเครื่องก่อนตัวด้านล่างเนี่ยเป็นตัวเปิด เป็นตัวเปิดของ ตัวด้านล่างนะครับตัวส่องเด็กตัวเหลืองด้านล่างตัวนี้ เป็นตัวปิดเปิดของชุดด้านบนนะครับเพราะนั้นทำแยกกันได้เฉพาะทำเฉพาะตัวด้านบนก็ได้ ถ้าในกรณีเราจะอยากทำเฉพาะสองบนตัวเดียว เราก็ปิดตัวล่างนะครับแต่ถ้าเราจะเป็น double ทำเป็นงาน double แล้วก็เปิดตรงนี้ ตัวเครื่องมีสอง อีกสองสามลักษณะในการตั้งค่าเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ จุดตรงนี้ ซ้ายสุดก็คือเป็นตัวชุด ปรับความเข้มข้นของแสงครับ เห็นไหมครับจุดที่หนึ่งความเข้มข้นระดับหนึ่งระดับสอง ระดับสาม อันนี้คือความเข้มข้นของแสง เวลาที่เราเห็นเนี่ยคือเวลาที่เราเปิดแต่ละครั้งนะฮะสมมติเราเปิดครั้งแรกปุ๊บเขาก็นับแล้วสามสิบสองวิเห็นไหมครับ ตัว ชุดนี้ก็คือเป็นชุดของการตั้งค่าต่างๆอันนี้คือเป็นการ ดูปุ่มแรกที่เป็นลูกศรกดค้างไว้ห้าวิเป็นการดูว่าเครื่องเนี่ยทำงานตั้งแต่เปิดเครื่อง ทำไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงครับเวลารวมกี่ชั่วโมงดูนะครับกดค้างไว้ ประมาณห้าวิ ก็จะเห็นเวลารวมของของการเปิดเครื่องทั้งหมดนะครับไม่ใช่แต่ละครั้งนะเวลารวมทั้งหมดกี่ครั้งก็แล้วแต่ ปุ่มนี้ก็คือเป็นการปุ่มตั้งเวลาตั้งเวลาหมายถึงว่าตั้งเวลาการทำงานของแต่ละครั้งสมมุติว่าครั้งนี้ทำครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตั้งตัวนี้กดค้างไว้ เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ สองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย เนี่ยครึ่งชั่วโมง เนี่ยครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราก็ดูครับ แต่ในการตั้งเวลาทุกครั้งเราต้องกลับไปตั้งค่าความเข้มข้นของแสงด้วยนะครับ ถ้าต้องการเข้มข้นสุด